นิทานอีสปเรื่องวัวป่ากับแพะ วัวป่าตัวหนึ่งหนีสิงโตเข้าไปในถ้ำที่ซึ่งคนเลี้ยงแพะใช้เป็นที่พำนักของฝูงแพะยามที่มีพายุร้ายและยามค่ำคืน บังเอิญมีแพะหลงฝูงตัวหนึ่งถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ยังไม่ทันที่เจ้าวัวป่าจะเดินเข้าไปข้างใน แพะก็โน้มหัวของมันและตรงรี่เข้าขวิดเจ้าวัวป่าด้วยเขา หากแต่สิงโตยังคงวนเวียนอยู่ตรงนอกปากทางเข้าถ้ำ วัวป่าจึงต้องจำใจยอมรับการเหยียดหยามนั้น จงอย่าคิดว่า มันกล่าว ข้ายอมรับการกระทำอันแสนขี้ขลาดของเจ้า เพราะข้ากลัวเจ้าละ เมื่อไรที่สิงโตจากไปข้าจะสอนบทเรียนให้เจ้าอย่างที่เจ้าจะไม่มีวันลืมเลยทีเดียว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเอาเปรียบขณะที่ผู้อื่นมีความทุกข์นับเป็นเรื่องเลวร้ายอย่างยิ่ง พุทธภาษิตควรทำแต่ความเจริญอย่าเบียดเบียนผู้อื่น